ไข่ลงไปในถ้วยนะครับ ใส่ผงชูรส1ช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำปลา1ช้อนโต๊ะ กะอะไรนะครับ ปลาร้า1ช้อนโต๊ะ เป็นกะปินะครับ มานี้ครับ เสร็จแล้ว คนให้เข้ากันครับ คนจนกว่าส่วนผสมทุกอย่างจะเข้ากันนะครับ จากเราคน ส่วนผสมเข้ากันหมดแล้ว แล้วก็ นำครับ ตัก1ช้อนโต๊ะ ต่อน้ำ 1.5 ลิตรนะครับ ลงไป นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ จากนั้นก็ปิดฝาครับ ครับหลังจากเราปิดฝาเรียบร้อยเราก็เขย่านะครับ เขย่าให้เข้ากัน หลังจากนั้นเรานำไปตากแดดครับ แล้วก็นำมาตากแดดครับ มาเขย่าทุกวันครับ เดี๋ยวติดตาม อัปเดต การเปลี่ยนแปลงของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ว่า จะเป็น สีไหนต่อไปครับ เดี๋ยวมาพาอัปเดตต่อไปครับ สวัสดีครับ